คุยกับคุณหมอปรวิทย์เลยว่าอ่าบ้านคุณแม่ชื่อรมสะอาดรมสะอาด อืมขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพ่อสาธรขอบคุณน้องแนว ขอบคุณพ่อสาธรมากๆเด้อขอบคุณมากๆ ขอบคุณน้องแนวขอบคุณแม่น้องเร ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณคุณยายวาดขอบคุณคุณหมอปรวิทย์ ขอบคุณทุกบ้านครับผมขอบคุณมากๆ ก็ขอบคุณคุณยายวาดมากๆเด้อขอบคุณบ้านคุณยายวาดเนาะให้กำลังใจบ้านคุณยายวาดได้ตอนกลางคืนให้กำลังใจเมื่อวานนี้วานนี้วันก่อนผมก็ไม่ได้ขึ้นได้ผมก็จำไม่ได้ผมไปธุระขอบคุณบ้านน้องหยามากๆเด้อขอบคุณน้องหยาทุกบ้านเลย อ้าวก็ไม่ได้ขึ้นได้ขอบคุณมากๆขอบคุณแม่น้องแต่ว่าไม่ได้ขึ้นได้เมื่อคืนนี้เอาบ้านอ่า แมวน้อยขึ้น เอาบ้านลูกชายขึ้นเมื่อคืนเนี่ย บอกให้ลูกเขามานั่งอ่ามานั่งดูเวลาขึ้นไร่ทำนู่นทำนี่เขาก็ไม่สนใจเลยเมื่อคืนนี่ ขอบคุณมากๆพี่ก็น้อยใจ มาทำบ้านให้แล้วคนไม่ค่อยสนใจเลย ขอบคุณเพียงน้องๆทุกคนขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณน้องหยา ขอบคุณพี่พี่น้องๆทุกคนที่แวะมาทักมาทายมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณคุณอาราราขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณราราแล้วก็ขอบคุณน้องอนิสาขอบคุณมากๆขอบคุณน้องหยาทุกบ้านเด้อ อ่าบ้านน้องหยาเพราะวันนี้วันเสาร์วันอะไรเนาะอ่าถ้าเป็นวันเสาร์บ้านน้องหยาจะมีอ่าคลิปฟรีเนียเนาะให้กำลังใจกันเนาะผมจะเรียกผิดเรียกถูกผมก็ต้องขอโทษเด้ออ่าเรียกคลิปฟรีเนียหรือพีเนียนี่นะผมก็จำไม่ได้แล้วแหละ อ่าผมไม่ค่อยเก่งภาษาขอบคุณอ่าคุณรารามากๆเด้อขอบคุณนะครับคืนไปน้อยเท่าพันเท่าก็ขอบคุณมากๆส่งสติกเกอร์งามๆมาให้ก็ขอบคุณน้องแมวทุกบ้านเลยขอขอบคุณ พี่สาวรี ขอบคุณพี่สาวรีขอบคุณน้องแมวยิ้มน้องแมวเยี่ยมน้องแมวนอน อ่าขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณราราชีวิตในต่างแดนก็ขอบคุณลุงคำราเมื่อวานเนี่ยก็ไปนั่งเฝ้าลุงคำราแต่แกก็ไปไหนก็ไม่รู้ ขอบคุณมากๆเด้อแกไม่ได้เคยขึ้นได้ เมื่อวานนี้วันไหนแกก็ไม่ขึ้นได้เนาะก็ขอบคุณมากๆแกจะทำธุระ อาจจะติดธุระแบบผมเนี่ยขอบคุณคุณลุง คุณบุญเรืองมากๆเด้อขอบคุณคุณบุญเรืองคุณบุญเรืองนี่ก็ แกก็ผ่านแล้วนะให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณมากๆขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนานแล้วไม่ได้มาเยี่ยมขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณรารากองที่ก็ได้ไปชมหลังบ้านให้ก็ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณคุณรารา ขอขอบคุณน้องเมล ให้กำลังใจกันเนาะอ่าก็ฝากบ้านคุณราราชีวิตในต่างแดนก็ได้เด้อให้กำลังใจกันเนาะแกไปให้กำลังใจกันได้ก็ขอบคุณคุณราราแกก็เป็นคนบ้านเรานี่แหละแต่แกไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ลูกแกก็โตมาแล้วแต่ตอนนี้ ให้กำลังใจกันได้เนาะเวลาแกอยู่ในครอบครัวแกโอ้ดูอบอุ่นไปให้กำลังใจกันได้เนาะ เวลาแกอยู่ก็ครอบครัวแกดูอบอุ่นมากๆเลย แกนั่งกินข้าวกินอะไรในครอบครัวแกไปดูเถอะ ก็ฝากไปกำลังใจกันได้เนาะไปดูไปดูชมคลิปย้อนหลังที่ไลฟ์สดไปไม่ทันก็ไปได้ไปย้อนหลังให้เด้อคุณราราเนาะก็ขอบคุณมากๆช่วงนี้ก็ติดทำงานก็ขอบคุณพี่สาวรีมากๆเด้อขอบคุณพี่สาวรีขอบคุณคุณบุญเรืองด้วยคุณขอบคุณคุณนิสา ก็ฝากบ้านคุณบุญเรืองเลยเด้อให้กำลังใจกันได้เนาะ คุณบุญเรืองแกก็ชอบหาหนูหาพืชหาผักก็ฝากไปกำลังใจอ่าคาราช่วงนี้คลิปใหม่ๆลงเยอะเดี๋ยวจะเข้าไปให้กำลังใจเด้อบางทีก็จะเอาบ้านรักบ้านโรงไปให้กำลังใจกันฝากไปกำลังใจบ้านคุณราราด้วยก็มีคลิปหลายอยู่ช่วงนี้ก็มีคลิปมีอะไรลงแล้วก็ก็ขึ้นไร่ก็ไม่ได้ขึ้นไร่บ่อยดอกแล้วขึ้นไร่ไม่นานดอกก็ฝากไปกำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณอ่าพี่สาวรีมากๆเด้อขอบคุณพี่สาวรีขอบคุณลุงคำราขอบคุณพ่อสาธรขอบคุณคุณราราขอบคุณน้องหมาแมว แล้วก็ขอบคุณหมาแมวเรบรี ขอบคุณลุงคำดามากๆเด้อขอบคุณลุงคำดา ขอบคุณพี่สาวรี ก็ฝากให้กำลังใจบ้านทุกบ้านนะให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณคุณหมอปรวิทย์เด้อขอบคุณน้องแนว แล้วก็ขอบคุณคุณยายวาดขอบคุณทีมงานบ้านน้องหยามากๆเด้อขอบคุณทีมงานบ้านน้องหยามาทุกๆบ้านนั่นแหละฝากไปกำลังใจกันเนาะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน ขอบคุณทุกเรื่อง